บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากสวนลุงโชค แหล่งเรียนรู้วนเกษตร นิสัยที่รักการทำเกษตรชอบอยู่กับธรรมชาติและต้นไม้ คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดแนวคิดการทำสวนวนเกษตรแห่งนี้ เพื่อเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เน้นในเรื่องของ ฐานทรัพยากรกับในเรื่องของวิถีชีวิตนะครับให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต ฐานดินนะซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลัก ฐานน้ำฐาน ต้นไม้ว่าต้นไม้ให้ในเรื่องของอาหารให้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยให้ในเรื่องของยารักษาโรคแล้วก็ให้ในเรื่องของหลักประกันระยะยาวเป็นธนาคารของ ตัวเองเป็นสวัสดิการในบั้นปลายชีวิตฐานนาข้าวซึ่งเรามีความหลากหลายของพันธุ์ข้าว ฐานเรื่องของพลังงานซึ่งมันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตฐานเรื่องของสุขภาพ
โชคดีปรโลกานนท์ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้การทำเกษตรแบบธรรมชาติ ให้กับผู้ที่สนใจการทำวนเกษตร ได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทางศูนย์จะให้ความรู้เกี่ยวกับการวิธีคิดตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นหลัก เพื่อใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของเกษตรกรครับ
รู้สึกว่าโชคดีแล้วก็มีโอกาสที่ได้มาที่นี่ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่าง เพราะว่าสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็ ที่นี่อุดมสมบูรณ์ คิดว่าจะไปปฏิบัติใช้กับครัวเรือนของตัวเองค่ะ
และนี่คือแหล่งเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาอาชีพ พัฒนาชุมชน สู่ความพอเพียงที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ไทยเบฟขอบันทึก สวนลุงโชค แหล่งเรียนรู้วนเกษตร เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน